เราก็พาครอบครัวเรามาจะเอามาทานอาหารทะเลดู นี่นี่นี่มาดูปูกันนี่ดูการกินปูนะครับ ต้องแกะอย่างนี้เลย ปึ๊บนี่เห็นไหมเขาแบ่งครึ่งให้เรา อืม
อืมมาดูค่ะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
อืม อร่อยมากต้องทำ
อันนี้ ยำปูม้าแซ่บๆ
ต้องใส่อย่างเงี้ย
อืม อืม
ป๊าดใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ กุ้งแบบสดๆเลยออกจาก บ่อ อืม นี่นะ ฉ่ำมากอร่อย
นี่ ผัดผัดนี้ด้วยผมทุกคนดู อร่อยมากเลย ผัดกุ้งสตอ
อืมกุ้งสดจริง
เออ ไอ้ปูหล่น
อืม
อืม กินพริกนี้เลยค่ะจะเอาแซ่บๆดูที่จะเป็นไงบ้างอืม
อืม ดูปลาหมึกต่อ
อืม
อืมปลาหมึกอืมปลาหมึกสดต้องป้อนนะป้อนป้อนทั้งสอง
อืมปลาหมึกก็สด
อร่อยว่ะสดหมดเลยของทุกอย่าง
ลูกต้อลูกต้อลูกต้อ
ไปหากินได้เลย
อื
นี่นี่เพชรบุรีต้องมาเพชรบุรีอร่อยจริงอร่อยจริงร้านเนี้ย
ม ลอย ลอยหู
อืมไป ขอแยกกินก่อนนะครับทุกคน
ยังเล่นอยู่